พี่วิลลี่เขามีอันนี้ด้วยถุงลุง ที่เขาพก
อ๋อใช่ต้องพูดตัวเองถุงลุง กระเป๋าลุง
กระเป๋าลุงกระเป๋าลุง
มันไม่ได้กระเป๋าลุงมันเป็นกระเป๋าฟิตเนสเขาต้องมีที่ใส่
ใช่
แต่มีคนเรียกว่ากระเป๋าลุง
ขวดเลยอันนี้กำลังฮิตมาก
เมียนั่นแหละเมียเรียกว่ากระเป๋าลุง
นี่
มันติดได้นะนี่
แล้วพี่ชายเขาก็จะมีแก๊ง
เฮ้ย มีแม่เหล็กติด
ย้ายไปตามเครื่องต่างๆ
เวลาไปเล่นแต่ละ station มันก็แบบเอาไปแล้วก็ปั๊บแล้วก็เราก็
โอ้ยเก๋
พี่ชายมีเป็นแก๊งนะ
เก๋ ตอนที่กูเล่น station แรกเสร็จเรียบร้อยกว่ากูจะเก็บของกูอ่ะกูก็ลุกไม่ขึ้นแล้วนะกูอยู่อย่างเงี้ย แล้วเข้าช่วยกันหน่อยเลย
คืออะไรอะคืออะไร
นี่แม็กโอ้โหดู
สำหรับคนที่
ไปต่อ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่ากระเป๋าเนี้ย
โอ้
มันได้เฉพาะแก้วไซส์นี้นางก็ไปซื้อแก้วมาใหม่เพิ่มอีกประมาณ4แก้วเพื่อให้ fit this bag
เพื่อให้ มันเข้าตรงนี้
เก็บของเก็บ
อวดอ่ะ
แจรถอะไรอย่างเงี้ย
เห็นรูปล่าสุดพี่ตั๊กหรือยัง
หล่อเลยอ่ะ
หล่อมาก
อุ้ยหล่อเลยอ่ะ
นี่คือมินิวิลลี่เลยนะ
อันนี้คือวิลลี่ตอนที่ใส่เครื่องอบผ้า
หด
ก็เหลือเฟือแค่นี้
สงสารน่ะดูดิ
ไม่แต่ทำไมเขาไม่เปิดแอร์ล่ะตอนใช้สตูเหงื่อท่วมตัวเลย
ไม่ใช่น้ำมัน
อ๋อฮะอ๋อน้ำมันเหรอ
รูปจะขึ้น
ขอบคุณมากนะ
เน้นกล้ามเน้นอะไร
เกลือไปแล้วไม่ต้องปล่อยกูหลงอยู่คนเดียวไม่ได้
ไปกินหาอะไรกินกันดีกว่าลาบเป็ดไป
ลาบ